การทดสอบหาค่าการยุบตัว จะต้องเป็นไปตามมาตรฐานกรมโยธาธิการ 103.1-2534 ซึ่งเป็นวิธีหนึ่งที่นิยมใช้กันมากในการทดสอบคุณสมบัติของคอนกรีตในสภาพเหลว ใช้ได้ทั้งในสนามและในห้องปฏิบัติการ วัตถุประสงค์ของการทดสอบ เพื่อทดสอบหาความข้นเหลวของคอนกรีตในสภาพเหลว โดยใช้วิธีการทดสอบหาค่าการยุบตัว เพื่อตรวจสอบความสามารถเทได้ หรือ workability ของคอนกรีต อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดสอบ ประกอบด้วยแบบโลหะรูปกรวยตัด เส้นผ่าศูนย์กลางด้านล่าง 203 มิลลิเมตร ด้านบน 102 มิลลิเมตร สูง 305 มิลลิเมตร มีหูสำหรับยก เหล็กกระทุ้ง ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 16 มิลลิเมตร ยาว 610 มิลลิเมตร ปลายกลมมน ช้อนตักคอนกรีต เกรียงเหล็ก ตลับเมตร การเก็บตัวอย่างทดสอบทำได้โดยเก็บตัวอย่างในช่วงกลางของการเทออกจากโม่ เก็บให้ได้เนื้อคอนกรีต ซึ่งเป็นตัวแทนของคอนกรีตทั้งโม่ ขั้นตอนการทดสอบ เริ่มจากวางแบบลงบนพื้นราบ โดยให้ด้านที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 203 มิลลิเมตร อยู่ด้านล่าง ใช้เท้าเหยียบเหล็กที่ฐานให้แน่น แล้วเทคอนกรีตลงในแบบ โดยแบ่งการเทเป็น 3 ชั้น ชั้นละประมาณ 1 ใน 3 ของปริมาตรแบบ แต่ละชั้นทำการกระทุ้ง 25 ครั้ง ให้ทั่วบริเวณพื้นที่หน้าตัดของแบบ และอย่ากระทุ้งให้ถูกชั้นอื่น ในการทำชั้นที่ 3 ให้เผื่อคอนกรีตไว้ให้เกินขอบแบบบ้าง ถ้ากระทุ้งแล้วคอนกรีตร่องลง ต้องเติมให้เต็มแบบเสมอ เมื่อเทคอนกรีตครบทุกชั้น ให้ปาดแต่งผิวให้เรียบ แล้วดึงแบบออกในแนวดิ่ง ภายใน 10 วินาที และระยะเวลาในการทดสอบทั้งหมด ตั้งแต่เริ่มใส่คอนกรีต จนกระทั่งดึงแบบออก ควรอยู่ภายในระยะเวลา 2 นาทีครึ่ง การวัดค่าการยุบตัว วัดโดยการตั้งแบบไว้ด้านข้างกองคอนกรีต ใช้แท่งเหล็กพาดระหว่างกรวยและคอนกรีต แล้ววัดระยะจากแท่งเหล็กไปจนถึงความสูงเฉลี่ยของกองคอนกรีตที่ยุบตัวลงไป การพิจารณาผลการทดสอบ ลักษณะการยุบตัวของคอนกรีตจะมี 3 แบบคือ แบบ True Slump แบบ Shear แบบ Collapse และถ้าคอนกรีตที่ทดสอบเกิดล้มหรือทลายลงทันทีที่ยกแบบขึ้น หรือเกิดไหลออกทางข้างใดข้างหนึ่ง เนื่องจากแรงเฉือน ให้ถือว่าการทดสอบยังไม่ได้มาตรฐาน ต้องยกเลิกและทำการทดสอบใหม่ทั้งหมด ให้สรุปผลค่าที่วัดได้เป็นเซนติเมตร โดยให้เป็นไปตามค่าที่กำหนดไว้ในมยท 101-2533 ถ้าค่าการยุบตัวที่วัดได้น้อยกว่าที่กำหนด แสดงว่าปริมาณน้ำน้อยเกินไป หรือคอนกรีตเริ่มจะแข็งตัว จะทำให้ทำการเทยาก แต่ถ้าค่าการยุบตัวที่วัดได้มากกว่าค่าที่กำหนดไว้ แสดงว่าปริมาณน้ำมากเกินไป ข้อควรระวัง 1. การทดสอบนี้ไม่เหมาะกับวัสดุผสมมวลหยาบที่มีขนาดเกิน 2 นิ้วขึ้นไป หรือกรณีที่คอนกรีตแห้งเกินไป 2. ระยะเวลาในการทดสอบทั้งหมด ควรอยู่ในระยะเวลา 2 นาทีครึ่ง 3. การกระทุ้งคอนกรีตในแบบ ควรกระทุ้งให้ทั่วบริเวณหน้าตัด และระวังอย่ากระทุ้งให้ถูกชั้นอื่น